ไลฟ์หลอนย้อนหลังวิดีโอห้องจัดเก่าสนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพิสนัส ครับสวัสดีครับคุณน้อง
สวัสดีค่ะคุณแจ๊ค
คุณน้องครับตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
จากลำพูนค่ะพี่
อยู่ที่จังหวัดลำพูนนะ
ค่ะ
ฮะช่วงนี้ ภาคเหนืออากาศเริ่มเย็นบ้างหรือยังฮะ
เริ่มเย็นตอนเช้าแล้วก็ตอนค่ำๆค่ะพี่
นี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าใกล้จะหน้าหนาวแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอเคนะครับแล้วปกตินี่
ปลายฝนต้นหนาว
อะไรนะ
ปลายฝนต้นหนาวแล้วค่ะ
ปลายฝนต้นหนาวถูกต้องนะครับและปกตินี่คุณน้องติดตามฟังรายการเป็นประจำไหมครับ
ฟังทุกวันค่ะ
ฟังทุกวันเลย
ฟังทั้ง ส่วนมากจะฟัง YouTube อะค่ะ
ฟังย้อนหลังทาง YouTube นะ
ใช่
โอเคมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเรื่องนี้ที่จะมาเล่าเนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก20ปีที่แล้ว
ก็ประมาณ10 กว่าปีอะค่ะไม่ถึง
อ๋อ10กว่าปีนะ
ค่ะ
ครับคืนแรกที่กลับบ้านเป็นยังไงครับเรื่องนี้เชิญเลยฮะ
คือขอเกริ่นนำก่อนได้ไหมคะคุณแจ๊คคะ
ได้ครับ
พอดีเรื่องนี้ไม่ทราบว่าพี่แบบบอกคุณแจ๊คหรือยังว่าน้องเคยเล่าที่บ้านเก่าพี่แจ๊คไปแล้ว
อืม
แต่ด้วยความที่เล่าไปแล้วอ่ะ มันมี feedback ที่ว่าที่มีบางคำที่เราใช้คำไม่ค่อยสุภาพหลุดไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็เลยเป็นปมในใจแต่อยากเล่าพี่แจ๊คไงคะก็เลยตามมาที่บ้านใหม่
โอ้ โอ้โอเคขอบคุณมากคือต้องบอกคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องนี้เนี่ยเคยเล่าแล้ว นะครับแต่อาจจะ
ค่ะ
เหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง
ใช่
เออไม่เป็นไรอืม
มันเป็น ปมในใจมากเลยค่ะพอเข้าไปอ่านความคิดเห็นเขานะ
โอ้โอเคส่วนคำไหนที่มันอาจจะเป็นคำหยาบคายรุนแรงมากเราก็ข้ามไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ตอนนั้นมันไม่ได้ใช้คำหยาบนะคะ
อืม
ค่ะ
มัน
โอเคเล่าไหมคะ
มันไม่ใช่แค่คำหยาบคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
คือมันเป็นคำที่ว่าคำว่าที่เราไปช่วยเขาเพราะเราเหมือนเราอยากไปเผือกเรื่องเขาแต่หนูไม่ได้ใช้คำว่าเผือกไงคะ
อ่า อ๋อ
อยากช่วยเขาก็เลยไปเผือกเขาอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ใช้คำว่าเผือก
อืมอืม
คือพูดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลย ก็เลยโดนโทษนะฮะโดนว่า
ค่ะเขาก็บอกประมาณว่า เกือบตายเพราะไปเผือกเรื่องเขาอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคอ่ะอย่าไปแคร์อย่าไปสนใจตรงนั้น
อยากเล่ามากเลยอยากเล่าให้พี่แจ็คฟังมากเลย
นะครับ เออ ได้ฮะทั้งหมดเลยอ่ะถ้ามันอยากจะได้อรรถรสในเรื่องเล่านะครับคำว่ามึงกูอะไรพวกเนี้ยมันได้หมดนะครับเพื่ออรรถรสในเรื่องเล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เนาะโอเคเรื่องราวเป็นยังไงเชิญฮะ
ค่ะ คือตัวน้องนี่จะเป็นคนทำงาน ประมาณว่า ต่างหมู่บ้านต่างจังหวัดอะค่ะ
ครับ
คือนานๆจะกลับบ้านครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะแล้วพอกลับบ้านก็จะกลับเย็นวันศุกร์
ครับ
อาจจะถึงบ้านก็ภายในวันนั้นเลยเพราะว่าบ้านไม่ค่อยไกลแต่ว่ามันไม่สามารถจะไปกลับจาก ที่ทำงานกลับบ้านได้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ก็เลยไปอยู่หอพักแล้วนี้ มีโอกาสได้กลับมา พอนานๆกลับมาไอ้เรื่องราวทางหมู่บ้านเราจะไม่ค่อยรู้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใครแต่งงานใครเสียใครอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยทราบ
อืม
พอดีกลับบ้านไปก็ไปถึงบ้านประมาณ 2 ทุ่ม ก็ทานข้าวทานปลากับครอบครัวเรียบร้อยก็ขึ้นไปนอนชั้นสองบ้านพี่น้องจะเป็นประมาณว่า
ครับ คุณน้องจ๋าเดี๋ยว
ครึ่งปูนครึ่งไม้คะ
รบกวน คุณน้องเสียงดังกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะ
อ๋อได้ค่ะ
โอเค
โอเคพอได้ไหมคะ
ดีเลยฮะแจ่มเลย
ค่ะ
ครับ
คือบ้านพี่น้องจะเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ชั้นบนเป็นไม้นะคะ
ครับ
ค่ะห้องพี่น้องจะ ตรงห้องนอนพี่น้องเนี่ยจะเป็นหน้าต่างสองด้านด้านละสองบาน
อืม
ตัวของพี่น้องนอนติดกับหน้าต่างด้านซ้ายมือถ้าเข้าห้องมานะคะ
ครับ
ถ้าเปิดหน้าต่างปุ๊บถ้าพี่น้องนั่งเตียงเนี่ย นั่งที่เตียงปลายคางพี่น้องจะพอดีกับ หน้าต่างเป๊ะเลย
ครับ
สามารถเอาคางนั่งวางแล้วมองบ้านเพื่อนบ้านไปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ ข้างบ้านพี่น้องก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็จะมีซอยเล็กๆประมาณเราเดินหรือว่ามอเตอร์ไซค์วิ่งนะคะได้
ครับ ครับ
แล้วก็บ้านนอกละค่ะจังหวัดลำพูนมันก็จะเป็นตอนนั้นคือ ประตูรั้วประตูอะไรอะไรเนี่ยเขายังไม่สร้างไงค่ะ
อืม
ก็เป็นบ้านไปเลยเดินเข้าบ้านเลยบ้านใครบ้านมันเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่มีประตูรั้วเลย แล้วก็ คืนนั้นก็นอนตามปกติ
อืม
ก็ตกใจตื่นเพราะเสียงร้องไห้
อืม
เบาๆ
อืม
แต่ด้วยความมันเงียบมันเป็นด้านนอกอะเสียงเบาๆแต่มันชัดไงค่ะ
ครับ
เสียงแบบนี้ นี่คือสะอึกข้างในลำคอแต่ว่ามันออกมาอย่างนี้ค่ะ
อ้อ อ้อๆๆ
แล้วก็นอนฟังสักพัก มัน นานเกินไปละเนี่ยก็เลยลุกนั่งดู ที่เตียงอะค่ะ
อ้อ
เพราะที่เปิดหน้าต่างหมดเลยนะคะเพราะเราไม่เปิดพัดลมไงค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มองดูเห็นข้างหลังผู้หญิงคนนั้นหันหลังให้เพราะบ้านเขาตรงกันข้ามกับห้องนอนพี่ไงค่ะ
ครับ
หน้าบ้านเขาหันมาทางพี่
ๆครับ
หันหลังร้องไห้ด้วยความที่ว่าเราคนบ้านเดียวกัน
อา
เรารู้เลยว่า ผู้หญิงคนนั้นคือพี่ฝน
ครับ
ค่ะพี่ฝน เป็นรุ่นแก่กว่าพี่น้องไปประมาณปีหนึ่ง
ครับ
เขาร้องไห้อยู่หันหลังให้
อ้อ
เรารู้เลยว่าเป็นเขาเราก็นั่งมองเอ๊ะคิดในใจ พี่ฝนเขามาร้องไห้ทำไมดึกดึกดื่น
อา
แล้วร้องตั้งนานแล้วทำไมพ่อแม่เขาไม่ลุกมาดูลูกอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ด้วยความสงสัยก็ขอนั่งมองสักแป๊บนึง ก็ไม่มีใครเปิดไฟมาดูลูกเลยนะคะ
อืม
ก็เลย อารัมภบทด้วยความที่ว่าเรารู้จักเราคนบ้านเดียวกัน
ครับ
ขอบอกอีกอย่างนึงนะคะพี่ฝนเขาจะแต่งงาน
ครับ
มีครอบครัวแยกไปแล้วค่ะอีก
ครับ
หมู่บ้านเดียวกันนะคะแต่ว่าอยู่ไกลไปอีกหน่อยค่ะ
อืม
แล้วเราก็เรียกเขาเนี่ย
อืม
ด้วยความที่เราอยากรู้ว่าเขาร้องไห้ก็ตะโกนเรียกเขาไปเลยค่ะเรียกชื่อไปเลย
ครับ อา
พี่ฝนพี่ฝนเรียกดังๆมาร้องไห้ทำไม พี่ฝนเขานึกภาพเขาหันหลังให้เราใช่ไหมคะ
อา
เขาค่อยๆหันหน้ามาพิงตะแกรงข้างซ้าย
ครับ ครับ
แล้วเขาก็หันกลับไป
อา
อ้าว ก็คิดในใจ เอาถามไม่ตอบวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆ
คือคิดในใจนะคะ
ครับครับ
ก็เลยด้วยความที่ว่าเนี่ยค่ะตรงเนี้ยค่ะที่หลุดไปเขาก่อน
อืม
ตรงเนี้ยค่ะคืออยากช่วยอยากรู้ไงค่ะ
อืม
ก็รีบลง จากชั้นสองลงไปออกหน้าบ้านไปหาเขา
อืม อืมอืม
ไปหาพี่ฝนเขาแล้วก็ไปคว้าแขนเขาแล้วบอกพี่ฝนเป็นไรร้องไห้เป็นไรแล้วพ่อแม่ทำไมไม่ลุกขึ้นมาทำไมพี่ไม่เรียก
อา ครับ
พ่อแม่ตื่นเงี้ย เขาบอกว่า เขาก็บอกว่า เขาหนีแฟนเขามา
อา
คุยกันต่อหน้านะคะเขาหนีแฟนเขามา
ครับ
แฟนเขาจับได้อ่ะเขาอ่ะแอบคุยกับผู้ชายอีกคนนึง
อืม
ก็เกิดการแบบทุบตีกันแล้วก็เลยวิ่ง วิ่งจาก บ้านเขาก็ไกลประมาณ2 กิโลได้ค่ะ
ครับ
ก็วิ่งจากบ้านมาถึงเนี้ย รองเท้าก็ไม่ใส่นะคะ
อา
แล้วก็มายืนร้องไห้หน้าบ้านเขาก็บอกเอ้าทำไมไม่เข้าบ้าน
อา
เขาก็บอกว่าเข้าไม่ได้ไปไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่จะว่า
ครับ
ก็เลยบอกว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวแฟนพี่เขาก็ตามมาเพราะเขาทุบตีพี่ด้วยเขาถือมีดไล่ฟันพี่ด้วยอะไรประมาณที่เขาทำร้าย
อืม อืม เออ
ค่ะ
เออ
หนูก็เลยบอกว่าเขารู้ไหมว่าพี่หนีมาเนี่ย
เออ
วิ่งมาเนี่ยรู้เขารู้อยู่แล้ว พี่จะหนีไปได้นอกจากมาบ้านพ่อแม่
ครับ
ประมาณนี้นะคะ
ครับโอเคเดี๋ยวพี่น้องฮะผมขออนุญาตตรงนี้ก่อนขออนุญาตแทรกนิดนึง
คะ ว่า
อย่างที่เราทราบกันว่าเรื่องเนี้ย พี่น้องเคยเล่าที่บ้านเก่าแล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังท่านไหนที่ฟังแล้วนะครับ
ค่ะ
ฟังอีกได้แต่ผมขออย่างนี้ผมขอกราบอย่างนี้ว่าอย่าเพิ่งเฉลยอย่าเพิ่งสปอยนะครับเพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ฟังเหมือนกัน นะฟังไปพร้อมๆกันแล้วค่อยให้พี่น้องเฉลยตอนหลังนะครับจบเรื่องราวเองทั้งหมดนะฮะอันนี้เราเข้าใจตรงกันเนาะ โอเคมาพี่น้องต่อฮะนี่คือหลังจากที่คุยกับเขาเขาหนีมา
ใช่
อ๋อ
เขาหนีมาแล้วพี่ก็ถามเขาพอเขาเล่าเรื่องราวนี้ปุ๊บพี่ก็ถามว่าเขารู้ไหมว่าพี่หนีมานี่เขาก็ตอบว่าเขาจะไม่รู้ได้ไงเพราะมีที่เดียวที่พี่หนีมาได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ ครับครับ
พี่ก็เลยว่างั้นนี่ พี่ก็คว้ามือเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะ พี่มาหลบบ้านหนู
อา
รับรองว่าแฟนพี่หนีตามไม่เจอหรอกเขาไม่รู้หรอกว่าหนูมา
อา
ใช่ไหมก็เลยบอกเขาบอกว่าก็ดึงแขนเขามาจะเข้ามาประตูบ้านเขาบอกว่า พี่จะไปบ้านน้องได้เหรอ ได้บ้านหนูทำไมไม่ได้หนูให้มาหลบอ่ะพ่อแม่หนูหลับหมดแล้วหนูก็บอกเงี้ย
อา อา ครับ
ก็คว้าเขามาเขาก็เดินเข้ามาที่บ้านนะคะขึ้นมาชั้นสอง
อืม
แล้วก็เดินมาที่ห้องพี่ พี่ไม่เปิดไฟในห้องนะคะไม่เปิดแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่า
ครับ
บ้านนอกอะค่ะพี่ไม่กลัวบ้านเราเนี้ย
อา
แล้วก็มานั่งแล้วก็ไม่เปิดไฟเพราะว่าถ้าแฟนพี่ฝนตามมาเขาจะรู้
ครับ
ว่าไฟบ้านนี้เปิดหลังเดียวแล้วไอ้ฝนมาอยู่ตรงเนี้ยอะไรเงี้ยกลัว
อืมอืม
เอาพี่ฝนนั่งตรงปลายค่ะปลายเตียงพี่ก็มานั่งที่เดิมตรงที่พี่เอาคางวางค่ะ
ครับ
พี่ก็นั่งมอง ปั๊บเดียวเท่านั้นละค่ะเสียง มอเตอร์ไซค์แฟนพี่ฝนมาเลย
อา
แว้นมาแต่ไกลเลยจากซอยมาแว้น
อาๆๆ
ก็เข้ามาจอดที่หน้า บ้านพี่ฝนปุ๊บ
ครับ
เขาก็เดินลงจากมอเตอร์ไซค์เขาก็ตะโกนเรียก ชื่อพูดได้ไหมคะคำว่าอี
ได้ครับได้ครับ
ประมาณว่าอีฝนอีฝนมึงออกมาอย่างเงี้ย
คือมาด้วยอารมณ์โกรธเลย
มึงมาเคลียร์กับกูเลยใช่โกรธสุดๆเลยค่ะพี่
เออๆ เออ
มึงลงมาจากบ้านเดี๋ยวนี้มึงออกมาอย่างเงี้ยตะโกนอยู่นานนะคะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดแต่มาตอนคิดตอนหลังว่าทำไม ชาวบ้านไม่เปิดไฟมาดูกันสักหลังเลย
ตะโกนดังด้วย
มีแต่พี่คนเดียว
ตะโกนดังด้วยเออ
ดัง มันดังตั้งแต่ร้องไห้แล้วค่ะเพราะมันเงียบเลยค่ะ
โดนปกติแล้วเนี่ยโดยปกติคือตามต่างจังหวัดถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเขาจะต้องเปิดไฟหรือไม่ชะโงกหน้าออกมาดู
ใช่ ใช่ ใช่แต่ด้วยความที่เรากำลังอยู่ในเรื่องเราไม่ได้คิดแต่เนี่ยเรามาคิดทีหลัง
เออ อ้อๆๆ ครับ
มาประมวลเรื่องทีหลังนะคะ
อืมๆ
นี่เขาก็ตะโกนสักพักหนึ่ง พ่อแม่พี่ฝนเปิดประตูบ้านออกมาประตูบ้านนะคะเพราะว่าประตูรั้วไม่มีละ
อืม ครับ
ประตูบ้านออกมาเพราะเขายืนหน้าบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็มาถามแล้วก็มาบอกว่า มาทำอะไรอีฝนมันได้มานี่เขาบอกเนี้ย
อา
เขาบอกว่า เขาบอกว่าพ่อรู้ไหมว่าลูกพ่อไปทำอะไรให้ผม
อา
ลูกพ่อมีชู้สวมเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ด่าแบบคำหยาบคายมากเลย
อา ครับ
เรียกมันมามันไม่ออกมามึงจะออกมาไหมอีฝนมึงไม่ออกมากูจะยิงพ่อยิงแม่มึงเขาก็ควักปืนออกมาจากเอว
โอ้โฮ เออ
ค่ะ ควักปืนออกมาจากเอวแล้วก็ ทำท่าจะยิงอะค่ะ
ครับ
ทำท่าจะยิงพ่อพี่ฝนก่อน พี่ฝนวิ่งออก ทำท่าจะยิงพ่อพี่ฝนพอดีก็มีผู้หญิงเปิดประตูอะค่ะ
อา
เปิดประตู ทุกอย่างเหตุการณ์ทุกอย่างพี่ฝนนั่งร้องไห้อยู่ปลายเตียงนะคะ
ครับ
อยู่แบบเงียบสงบเพราะพี่ไม่เปิดไฟห้องมืด
ๆอา
แต่ก็มีไฟของแสงจันทร์ของแสงไฟที่ด้านหน้าปากซอย
อา ครับ
ค่ะสลัวสลัวคือเห็นเหตุการณ์หมดอะค่ะ
อืม
ทีนี้ พอชักปืนออกมาแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเปิดประตูออกมาแล้วก็
อืม
ผลักมือแทนพี่ฝนนะคะ
ครับ
ขึ้นบนฟ้าแล้วก็ ยิงปืนไปหนึ่งนัด
อา
เหมือนปืนลั่นนะคะหนึ่งนัดัปุ๊บ
คร บๆๆ
พี่ฝนก็ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า บอกไปเลยก็ได้นะคะผู้หญิงคนที่วิ่งออกมาคือพี่ฝน
เดี๋ยวนะณตอนนั้นเนี่ยเรานั่งดูเหตุการณ์อยู่ทั้งหมดถูกไหมครับพี่
ค่ะ
พี่ฝนเนี่ยอยู่กับเราในห้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็นั่งเห็นเหตุการณ์ว่าแฟนพี่เขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วจะมาเอาเรื่องหาพี่ฝนไม่เจอพยายามที่จะทำร้ายคุณพ่อเขา
ใช่ค่ะ
แต่จังหวะนั้นเองประตูบ้านของเขาเนี่ยเปิดออกมาแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมา
ค่ะ
เป็นพี่ฝน
วิ่งออกมาค่ะ ค่ะ
เฮ้ย <chuckles> เออ
จริงค่ะ
ครับ
แต่ในขณะนั้น
อืม
ที่เราเห็นเหตุการณ์ข้างหน้ามันก็ดำเนินต่อ
ครับ
แต่สมองเรากำลังแบ่งฝ่ายว่า แล้วคนที่นั่งตรงเนี้ย
เออ
แล้วคนที่วิ่งตรงนั้นน่ะ คือมันตีกันนะคุณแจ็ค
เออ
ตีกันนะคะเราสับสนในหัวเราเบลอไปหมดเลยค่ะเราตอบตัวเองไม่ได้แต่เหตุการณ์ข้างหน้ามันก็ดำเนินต่อให้เราเห็น
ครับ อา ครับ
เอาเล่าต่อตรงนั้นก่อนนะคะ
ครับๆ
คว้ามือได้ปุ๊บปืนยิงบนฟ้าหนึ่งนัดปุ๊บ พี่แฟนพี่ฝนก็เอาปืนยิงพี่ฝนหนึ่งนัด
อา
ยิงพ่อหนึ่งนัด
อา
ยิงแม่เขาหนึ่งนัด
อา
ล้มกันหมดทั้งสามคน
โอ้โฮตอนหน้าเราที่เรานั่งดูอยู่เนี่ยนะพี่
แล้ว ต่อค่ะต่อยตอนนั้นเรื่องมันดำเนินแต่ว่าสมองเรามันเบลอแล้วไงคะแต่เราเห็น
โอ๊ย เออ เออๆ
ทีนี้แล้วเขาก็เดินมาที่มอเตอร์ไซค์เขา
ครับ
ก็เอากระบอกปืนหันเข้าปากยิงตัวเองตาย
ว้าย
ค่ะ
เออ
ต่อหน้าพี่
ครับ
แล้วตอนนั้น ภาพทุกอย่างมันดับลงอะค่ะ
อา
ตอนนั้นเลยนะคะ
ครับ
ภาพทุกอย่างมันดับลง แล้วมันรู้อีกทีแล้วอยู่โรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ
ค่ะทุกอย่างมัน เราตื่นมาแบบเบลอๆค่ะ
ครับ
ทุกอย่างก็จบที่แม่
อา
ทุกอย่างเรื่องราวแม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อา
จะเล่าเรื่องคือกว่าจะเล่าได้อะสติอะ
ครับ
เป็นวันนะคะกว่าจะเรียบเรียงเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังได้ค่ะ
ครับ ครับๆๆ
แม่ก็บอกว่า พี่ฝนอะ เขาเสียไปตั้ง2 เดือนกว่าแล้ว
โอ้โฮ
แล้วบ้านหลังนั้นพ่อแม่เขาแล้วแฟนพี่ฝนเขาตายกันหมดแล้ว
เออ อุ๊ยบ้า
จริง
ตายทั้งบ้านเลยเหรอครับ
2 เดือนกว่า ตายยกครัวค่ะ
โอ้โฮขนหัวลุกเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะหมายถึงว่าตายยกครัวกับเหตุการณ์ที่ตัวของพี่น้องเห็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆเมื่อ2เดือนก่อนหน้านี้ซึ่งเราไม่ได้อยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เฮ้ย <chuckles>
มีคนถามว่า
เฮ้ย เออ
คือความจริงที่น้อง กับพี่ฝนซี้กันมากเลยนะคะอย่างเมื่อก่อนที่เขามาแต่งงานทีนี้ก็แยกครอบครัวแล้วเราก็ห่าง
ครับ ครับ
มีคนถามว่าทำไมพ่อแม่เราไม่โทรบอกเราบ้างเลยเหรอ
ครับ
คือด้วยความที่ว่า เราทำงานด้วย
อืม
ด้วยความที่ว่าพี่ฝนเขาแยกไปครอบครัวลงด้วยถ้าพี่ฝนเขาอยู่บ้านหลังเดิมนะคะ พ่อแม่จะโทรบอกแล้วเพราะบ้านเราติดกันแต่นี่เขาแยกไปอีกไกลเขาก็เห็นว่าคงไม่สำคัญ
ครับ ครับ
เพราะไม่ใช่ญาติแค่เพื่อนบ้านอะไรเงี้ย
อาๆ
มีคนเคยถามเหมือนกันที่ว่าเราเล่าไปแล้วนะคะ
ครับ
นี่ พอเล่าสติมาเล่าให้แม่ฟังแม่บอกอย่างนี้ตกเสร็จปุ๊บ เขาก็บอกว่าบ้านหลังนั้นน่ะ เขาทุบทิ้งไปหมดแล้วนะ
อา
เหลือแต่ซากปรักหักพัง
ครับ
ที่เป็นอิฐเป็นปูนเท่านั้น
โอ
แต่ที่พี่เห็นวันนั้นมันอยู่ครบเป็นบ้านเป็นหลังมี
้
หมดเลยประตูหน้าต่างบานอะไรมีหมดเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อๆโอ้โฮ เฮ้ยพี่น้อง
แล้วมันไม่จบ <laughs> มันไม่จบอะค่ะเพราะพี่นอนโรงพยาบาล
เออ เออๆ
ทำไมพี่นอนโรงพยาบาล
ครับ
คือ เตียงพี่มันพอดีกับขอบหน้าต่าง ถ้าพี่นั่งใช่ไหมคะ
ครับ
ด้วยอารมณ์ทั้งหมดเราตกใจจากเหตุการณ์ที่ข้างหน้า
อืม
แล้วพี่ฝนที่นั่งอยู่ปลายเตียง
ครับ
เราอาจจะยืนขึ้นตอนไหนไม่รู้เพราะเราพอดีกับหน้าต่างพี่ร่วงลงจากหน้าต่างชั้นสองลงไปอะค่ะ
อา เหรอหมายถึงว่าเราเป็นลมแล้วสลบลงไป
น่าจะหมดสติใช่
โอ้ๆ
น่าจะช็อกอะค่ะคิดว่า
ครับๆๆ
แล้วขาหัก
เออ
กระดูกต้นคอเคลื่อนแล้วก็ต้องใส่ดามเหล็กที่ขาอะไรวุ่นวายเลย
โอ้โฮ
ประมาณค่ะ หลังจากออกโรงพยาบาล
อา
เรื่องมันจบแค่นั้นคือว่าเล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟังเสร็จ
ครับ
เราต้องมีการทำบุญใหญ่ที่บ้าน
อืม
เพราะว่าพี่ได้ชวนเขาวิถีชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเพราะว่า พี่ได้ชวนพี่ฝนมาหลบที่บ้านพี่ใช่ไหมคะ
เออใช่ๆ
ต้องมีการทำบุญใหญ่ให้เชิญวิญญาณพี่ฝนออกไปเพราะว่า
เออ
วิถีที่เขารับกรรมกันที่เขา ฆ่ากันตายเนี่ยมันต้องดำเนินต่อไปวิถีชีวิตเขามาเปลี่ยนเพราะพี่ไงคะ
ครับ
กงกรรมคงเปลี่ยนเขาอะทำบุญใหญ่มากทำบุญเหมือนทำบุญบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือความจริงของคุณแอ๊กพี่น้องเล่าข้ามไปแค่จุดเดียวคือว่าก่อนที่จะชวนพี่ฝนเข้าบ้านอะพี่ฝนเขาบอกว่าเข้าได้ไหม
ครับ อา
พี่น้องบอกว่าเข้าได้ใช่ไหมเขาบอกว่า มันจะทำให้ คือไม่อยากให้พี่เข้ามายุ่งไม่อยากให้เข้ามายุ่งเพราะมันจะทำให้ชีวิตของทุกคนเปลี่ยนไปเขาพูดมาคำหนึ่ง
อา อาๆ
โอ้ใครจะทำใครจะว่าอะไรพี่ดึงเขาเข้ามาค่ะ
อา
ค่ะ ต้องมาทำบุญที่บ้านใหญ่หมดเลยเพราะว่าเราได้เชิญวิญญาณเขาเข้ามาอยู่ที่บ้านเรา
โอ้โฮ ครับ ครับๆเออ
ค่ะ จากนั้นมาบ้านหลังนั้นก็ยังเป็นซากปรักหักพังเป็นหินเป็นปูนอยู่ทุกวันนี้นะคะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ไม่มีใครมาสร้างอะไรเลย
โอ
พี่ว่าจะลงไปถ่ายรูปให้ดูคนกล้าลงไป
๊ย โอ้อย่าเลยพี่อย่าเลยคือโอ้โฮพี่ฝนเจอเอ๊ยพี่ไม่ใช่พี่ฝนสิพี่น้อง เจอมาหนักมาก
ค่ะ
โอ้โฮพี่ไปเจอเดี๋ยวนะเอาจังหวะตอนที่เราเห็นเขาร้องไห้โอเคเรียกก็ไม่หันเรียกก็ไม่คุยกับเราตัดสินใจลงไปเพื่อที่จะไปถามเขาตอนนั้นเนี่ยพี่น้องเล่ามาว่าพี่น้องจับมือเขา
ค่ะ ค่ะ
ตอนที่จับณตอนนั้นเป็นปกติทุกอย่างไหมครับ
ปกติค่ะคนเราทุกอย่างค่ะ
เออ ไม่มีความ
ไม่มีว่าเย็นเหมือน
เออๆ
ค่ะ
เหรอ
ไม่ค่ะค่ะ
โอ้โฮ
หน้าตาเหมือนเราทุกอย่างผมเผ้าเหมือนเราแววตามีหมดค่ะ
เออ
ร้องไห้มีน้ำตาเหมือนเราหมดเลยค่ะ
โอ้โฮ
เพียงแค่คำพูดของเขาอาจ
แล้วก็อืม
สะกิดใจแค่นั้นเองว่าทำไมเขาพูดทำนองนี้แต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้คิดไงคะ
อืม อืมๆ
คิดแต่ว่าจะช่วย
ครับ
ค่ะ
เออก็เลยพาเขาเข้ามาในบ้าน อนุญาตให้เขาเข้าบ้านมาเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ ใช่
เขาก็นั่งอยู่ที่ปลายเตียงนั่งร้องไห้
ค่ะ
เราก็ได้แต่ดูเหตุการณ์ว่าเฮ้ย
ใช่
แฟนเขามา แฟนเขาขี่มอไซค์มาแป๊ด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 มาจอดหน้าบ้านแล้วก็เล่าแล้วก็เป็นเหตุการณ์ตามที่พี่น้องเล่าให้ฟัง
ใช่ตื่นเต้นอะค่ะ ใช่ ใช่
แต่ที่มันน่าช็อกที่สุดคือ จังหวะที่เราดูอยู่เนี่ยผู้หญิงคนนั้นเปิดประตูมาจากในบ้าน
ค่ะ
มาผลักปืนแฟนเขาขึ้นฟ้าเป็นพี่ฝน ที่สำคัญคือคนที่นั่งอยู่ในห้องนอนเราอยู่ปลายเตียงเราเนี่ยมืดๆเนี่ย
ใช่ ค่ะ
จากแสงจันทร์ที่มันส่องมาพอจะเห็นเขาอยู่เนี่ยก็พี่ฝน
ใช่ค่ะ
โอ้โฮเฮ้ย <chuckles>
ตอนนั้นมันประมวลคำพูดไม่ได้ค่ะคุณแจ๊ค
ครับ ครับ
มัน มันไม่ได้ค่ะสมองมันก็สมองอีกซีกสองซีกมันตีกันนะคะแต่เหตุการณ์ข้างหน้ามันดำเนินต่อไงคะ
เออ โอ้โฮ อืม
มันไม่มีเวลามันนั่งตกใจอะค่ะ คือมันตายแล้วค่ะสมองอะตอนนั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้แล้วก็วูบไปเลยครับพอรู้แล้วว่า สิ่งที่เจอเนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้วทั้งช็อกกับเหตุการณ์ที่มีคนยิงกันตายด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เข้ามาตีกันในหัวคือคนที่นั่งอยู่ในห้องเราเนี่ยใครวะ
ค่ะ คือ ค่ะ
<chuckles> หลังจากนั้นคือวูบตกจากชั้น2ลงมาชั้นล่าง
ใช่ค่ะ
ขาหักกระดูกคอเคลื่อนเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮพี่ โอ้โฮ
แล้วมันมีเอฟเฟกต์ตามมาที่ว่านี่คือเรื่องเล่าของแม่นะคะ
ครับ
คือ พ่อพี่ฝนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ว่าตื่นเช้า
อืม
คนบ้านนอกคนแก่บ้านนอกตื่นที่ 3 ที่ 4ก็ตื่นละมากวาดลานบ้านอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
คือลักษณะสำคัญของพ่อเขาคือชอบ ไอขากเสลดอะค่ะ
อืมๆๆ
ใช่เขาจะทำเขาจะรู้เลยคนข้างบ้านเขาจะรู้เลยว่านี่คือ พ่อพี่ฝนนะเงี้ยหนูไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขาอะค่ะ
ครับครับ ครับครับ
เดี๋ยวมันจะนี่แล้วก็เสียงแว้นมอเตอร์ไซค์ยังมีเป็นระยะระยะบางครั้งอะค่ะ
โอ้โฮ
เสียงมอเตอร์ไซค์เขาเป็นมอเตอร์ไซค์แบบ
อา
รุ่นเก่าเมื่อก่อนแบบ
อา
รถผู้ชายอะค่ะรถคันัใหญ่ค่ะแล้วมัน
คร บๆ
ดังจริงๆนะคะคุณแจ๊ค
อาๆๆๆ
มันบาดแก้วหูมากเลย
ครับ
ยังจำได้ทุกวันนี้ค่ะเสียงเขา
อะฮะ แสดงว่าไม่ใช่แค่เรา หรือเปล่าที่เจอเหตุการณ์นี้ชาวบ้านคนอื่นๆผมว่าก็ต้องเจอแต่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้อะค่ะมาวันแรกคือมาถึงก็ 2 ทุ่มกินข้าวก็คือนอนคือไม่มีเวลาไปเที่ยวบ้านใครค่ะตอนเย็น
อ๋อ
2 ทุ่มบ้านนอกมันก็ดึกแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮ โอ้พี่ไปเจออะไรมานะพี่น้องพี่ไปเจออะไรมาโอ้โฮโหดมากเรื่องนี้ครับเรื่องของคืนแรกที่กลับบ้าน นะครับใครที่ฟังเรื่องนี้ไม่ทันนะครับไปฟังย้อนหลังเอา โอ้โฮเรื่องนี้นี่คือเวอร์ชั่นที่พี่น้องอยากจะมาเล่าแก้ตัวหลังจากที่เล่าที่บ้านเก่า
ใช่แต่ค่ะ เล่าบ้านเก่าจะเป็นหัวข้อเรื่องของพี่ฝน
อืม ครับ
ชื่อพี่ฝนเลย
ครับ
แต่ว่าอันนั้น น่าจะมันกว่านี้ค่ะแต่นี่คือด้วยความเกรงที่ว่าเราเคยเล่าไปแล้วเขารู้กันแล้วเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าอยากมีสักครั้งที่เล่ากับพันแจ็คอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 โอ้ ยขอบพระคุณมากเลยครับคือต้องบอกว่าผมก็เกร็งนะผมก็ลุ้นตามเพราะว่าผมไม่เคยฟังแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่าน ไม่เคยฟังก็เยอะก็ส่งมาเยอะฮะบอกไม่เคยฟัง แล้วก็ทุกคนน่ารักมากคนที่เคยฟังแล้วไม่สปอยโอ้อันนี้ขอบคุณมากน่ารักจริงๆฮะ
ถ้าอยากฟังเวอร์ชั่นเต็มๆอันเก่าอะค่ะ
โอ้ อืม ฮะ
ลองหาฟังดูของบ้านเก่าคุณแจ็คถ้าไม่รังเกียจนะคะ
ครับ อืม ฮะได้หมดฮะคือฟังได้ไม่มีใครรังเกียจอยู่แล้วได้เลย
เพราะมีค่ะ ค่ะ อันนั้นจะแซ่บกว่านี้นะแต่นี่คือเกรงว่าเราเล่าไปแล้วเขาจะว่ากันไหมอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่อยากแก้ไขตัวเองที่เล่าคำนั้นออกไป
อ๋อ ครับ โอ้อันนี้ อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะถือว่าครั้งนี้ก็เล่าได้โอเค ผมก็เห็นภาพแล้วก็โอ้โฮเมื่อกี้ขนลุกทั้งตัวเลยครับตอนที่
ตอนนั้นมีหลักฐานหมดนะคุณแจ็ค
อืม
เหล็กขาก็ยังอยู่บ้านเขาก็ยังพังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 เนาะนะครับทั้งเจอ
ติดตามคุณแจ็คนะคะ
ขอบคุณมากครับคือจะบอกว่าทั้งเจอผีทั้งเจ็บตัวนี่ต้องโอ้โฮ โอ
ค่ะนี่แหละค่ะที่มาของคำว่า
้
เผื่อเขาจนได้เกือบตายอย่างเงี้ยค่ะมัน้
โอๆคือมันจริงๆแล้วเนี่ยอย่าใช้คำว่าเผือกอย่าใช้คำว่าอย่างงั้นเลยผมว่าตัวเราด้วยความเป็นห่วงเขามากกว่า
อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณแจ็ค
โอ้ ครับด้วยความเป็นห่วงคือถ้าเราแค่อยากจะไป
ดึกดื่นแล้ว
เผือกเรื่องของเขาเนี่ยเราคงจะไม่พาเขาเข้ามาในบ้านถูกไหมแค่รู้ๆๆเสร็จ
เราคงจะนั่งฟังเฉยๆเนาะ
เอ อแต่นี่คือเราช่วยเขา แต่กลายกับ การช่วยในครั้งนั้นเนี่ยโอ้โฮทำให้อย่างที่เขาถามเลยนะอย่างที่เขาบอกเลยครับว่า ชีวิตเราเปลี่ยนเลยนะครับ
ค่ะ
เจ็บตัวขาหักอย่างเงี้ย
แล้วพระที่เข้ามาทำบุญที่บ้านแล้วเขาบอกว่า
เออ
คือสิ่งที่เราทำไปเนี่ยเหมือนเราไปแบ่งกรรมเข้ามา
อา ครับ
เขาบอกว่าทำให้วิถีชีวิตที่กงกรรมกงเกวียนของเขาอ่ะเขาอาจ
อืม
จะทำกันอย่างเงี้ยทุกวันก็ได้ที่เรายิงกันอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม ครับ
แต่เราไม่เห็นไงคะวันนี้เราไม่เห็นเราไปทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยน
อืมๆ ครับ
คือพาเนื้อเรื่องมันเปลี่ยนคือพาหลบมานี่
อ้อ
เนื้อเรื่องมันกลายเป็นว่าผัวเมียเขาหากันไม่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ้
ครับ โอ
ทำบุญใหญ่มาก
โอ้โฮ
ทางบ้าน
โอ้สนุกน่ากลัวตื่นเต้นเอาละฮะพี่น้องครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับก็ได้ฟังได้คุยกันเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณพี่น้องมากๆที่
ค่ะ
นึกถึงผมครับ
คุณแจ๊คคะ ค่ะคิดถึงอยากมีประสบการณ์เล่าคุณแจ็คอันดับหนึ่งเลยค่ะ
โอ้ยขอบพระคุณนะ
แต่ทีนี้คือไม่ทราบว่าคุณแจ็คได้ออกบ้านเก่าไปแล้วไงคะคือที่โทรไปคือในใจคือถ้าโทรกับคุณแจ็คก็เป็นก็ดีแต่ถ้าเจอน้องๆคนอื่นก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับโอ
พอดี้เจอน้องๆคนอื่นก่อนอย่างเงี้ย
ฮะฮะโอ้ขอบคุณมากแล้วหาผมเจอได้ไงครับเนี่ย
ก็เจอตั้งนานแล้วค่ะแต่ไม่มีโอกาสมาเล่า
อ๋อ
แต่ความจริงอ่ะคืออยากเล่าเรื่องนี้แก้ตัวแต่ความจริงเรื่องที่เด็ดกว่านี้
ครับ อืม
คือเรื่องหอพักที่พี่อยู่เนี่ยค่ะ
ฮะ
ทุกวันเนี้ยค่ะ
ครับ
มันเวอร์ชันมันกว่านี้อะค่ะแต่แค่อยากแก้ตัวเรื่องนี้ก่อน
ได้ครับเดี๋ยวเป็นโอกาสหน้า
มันผีซ้อนผีแล้วก็ซ้อนผีอีกชั้นหนึ่งอะค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเป็นโอกาสหน้านะพี่น้องนะอย่าลืมเรื่องนี้นะผมรอฟังนะ
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อโอเคได้ครับ
วันไหนถ้าพี่ไม่ได้ไปทำงานกลางคืนพี่จะเล่า
ติดต่อมาได้ตลอดเลยเสาร์อาทิตย์ครับ
วันเสาร์อะค่ะ ค่ะ
นะฮะโอเคพี่น้องขอบคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่บัตรด้วยค่ะ
ครับ ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังเรื่องหลอนๆกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณคิดถึงเครื่องนอนคิดถึงพิษณัทไทยแลนด์